เสียงแป้นพิมพ์กระทบกันเป็นจังหวะในเช้าวันจันทร์ที่วุ่นวาย ภายในสำนักงานใหญ่ของบริษัทไอทีชื่อดังระดับประเทศ เอคินเทค ที่ชั้นบนสุดของอาคารสูงกลางเมือง คือที่ทำงานของบุรุษผู้ถูกขนานนามว่า ท่านประธานไร้หัวใจ คุณข้าวหอม พรุ่งนี้คุณต้องย้ายไปเป็นเลขาของท่านประธานโดยตรงนะคะ หัวหน้าฝ่ายบุคคลบอกด้วยสีหน้าเครียด คะ ข้าวหอมอุทานเสียงสูง ใจเต้นรัว นี่มันไม่ใช่ข่าวดีเลย ข้าวหอมเพิ่งเข้าทำงานได้ปีเดียว เธอรู้ดีว่าท่านประธาน อคิน เป็นคนที่พนักงานทั้งบริษัทกลัว เขาไม่พูดเล่น ไม่ยิ้ม และไม่เคยให้ใครใกล้ชิด ข้าวหอมเดินเข้าสู่ชั้นผู้บริหาร มือสั่นเล็กน้อย กำสัญญาจ้างฉบับใหม่ไว้แน่น ประตูห้องทำงานบานใหญ่เปิดออก พนักงานคนก่อนเดินสวนออกมาพร้อมกล่องใส่ของส่วนตัว น้ำตาคลอ โชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะ ข้าวหอมพึมพำแล้วสูดหายใจเข้าเฮือกใหญ่ ข้าวหอมเปิดประตูเข้าไป ชายหนุ่มในสูทดำหันมามองเธอช้าๆ ดวงตาคมกริบใต้กรอบแว่นสะท้อนแสง เขากำลังเซ็นเอกสารอย่างไร้อารมณ์ คุณคือเลขาคนใหม่ ค่ะ ดิฉันข้าวหอม ยินดีที่ได้ ไม่ต้องยินดีอะไร ถ้าคุณทนได้เกิน3 วัน ค่อยมาคุยเรื่องยินดีอีกที คำพูดของเขาเย็นเฉียบ ใบหน้าหล่อเหลานิ่งสงบแต่กดดัน ข้าวหอมยืนตัวแข็งทื่อ เขายื่นแฟ้มงานให้เธอโดยแม้แต่จะเงยหน้า เช็คประชุมให้ครบวันนี้ มีลูกค้ามาเยี่ยมด้วย อย่าพลาดอะไรเหมือนคนก่อนล่ะ เธอพยักหน้าหงึกๆ แล้วรีบหยิบแฟ้มไปอย่างเงียบๆ ระหว่างพักเที่ยงข้าวหอมหลบไปกินข้าวในห้องพักเล็กๆ ข้างห้องประธาน เธอเห็นเด็กผู้ชายตัวเล็กๆ เดินหลงเข้ามาในโซนนั้น เอ๊ะ หนูเป็นใครคะ ผมพีคครับ ผมหาป้าป๊าอยู่ เด็กชายหน้าตาน่ารัก ดวงตาใสแจ๋วอายุราว4-5 ขวบ ข้าวหอมหยิบคุกกี้จากกล่องแบ่งให้ น้องพีคยิ้มกว้าง ทันใดนั้น เสียงทุ้มต่ำของผู้เป็นพ่อก็ดังขึ้น พีคกลับห้อง แต่ป้าป๊า พี่เขาใจดี อคินก้าวเข้ามา จ้องเธอด้วยสายตาอ่านยาก อย่ายุ่งกับลูกผม เขาพูดช้าๆ ชัดๆ ข้าวหอมใจหาย เธอไม่ได้ตั้งใจจะล้ำเส้น แต่ตอนนั้นเอง เธอเห็นบางอย่างในแววตาของเขา ความอ่อนล้าที่ซ่อนอยู่ลึกมาก ค่ะ ดิฉันขอโทษ ข้าวหอมนั่งอยู่ลำพังในห้องทำงานเล็กๆ รวบรวมเอกสาร หัวใจเต้นแรงไม่รู้เพราะความกลัว หรือความรู้สึกแปลกๆที่ได้สบตาเขาเมื่อครู่ เธอกระซิบกับตัวเองเบาๆ ก็แค่ท่านประธานเย็นชา ที่ดูจะโดดเดี่ยวกว่าที่ใครๆคิด และใครจะรู้ว่าการเริ่มต้นในวันนั้น จะเป็นจุดเริ่มต้นของความรักอบอุ่น ที่จะเปลี่ยนชีวิตทั้งสองคนไปตลอดกาล เช้าวันใหม่ที่ข้าวหอมตื่นมาอย่างไม่เต็มใจ เธอลุกขึ้นนั่งบนเตียง ถอนหายใจเบาๆ แล้วพึมพำกับตัวเอง ต้องเจอท่านประธานอีกแล้วเหรอเนี่ย ของแค่ไม่โดนไล่ออกในสัปดาห์แรกก็พอ ถึงจะกลัว แต่เธอก็ไม่ใช่คนยอมแพ้ง่าย ชีวิตที่ผ่านมาสอนให้รู้ว่า คนใจดีไม่ได้อยู่ทุกที่ และโอกาสดีๆ ก็ไม่ได้มาเสมอ ข้าวหอมเดินเข้ามาทำงานด้วยท่าทีเรียบร้อย เธอจัดตารางนัดหมาย ส่งเอกสาร เตรียมประชุมอย่างมีวินัย อาคินเปิดแฟ้มรายงาน แล้วชะงักเล็กน้อย คุณทำได้เร็วกว่าที่คิด ขอบคุณค่ะ ในใจแอบเฮ แต่ยังต้องนิ่งไว้ ระหว่างการประชุมกับลูกค้า ข้าวหอมแปลภาษาทางธุรกิจให้ไหลลื่น ทั้งยังช่วยบรรยากาศให้ดูผ่อนคลายขึ้นด้วยรอยยิ้มเล็กๆ ลูกค้าชาวต่างชาติหัวเราะเบาๆ คุณเลขานี่เก่งจังเลยนะครับท่านประธาน เธอเพิ่งมาแค่วันเดียวเอง อาคินตอบเสียงเรียบ แต่มุมปากขยับน้อยๆ อย่างที่ไม่เคยมีใครเห็น ข้าวหอมทำงานดึกกว่าเดิมเล็กน้อย เพราะช่วยเรียบเรียงรายงานให้เสร็จ เธอกำลังจะกลับบ้าน แต่แล้วก็ได้ยินเสียงเล็กๆ ดังมาจากห้องพักด้านใน ป๊าป๊า พีคหิวน้ำ เสียงน้องพีคดังงัวเงียในห้องเล็กๆ ข้างในที่มีไว้ให้ลูกชายของอาคินพักในวันที่ไม่มีพี่เลี้ยง ข้าวหอมลังเล ก่อนจะเคาะประตูเบาๆ แล้วเปิดเข้าไป เธอเห็นเด็กชายตาโตในชุดนอนกำลังมองเธออย่างงุนงง พี่ข้าวหอม หนูหิวน้ำเหรอคะ เดี๋ยวพี่ไปเอามาให้นะ น้องพีคพยักหน้าแรงๆ แล้วนั่งกอดตุ๊กตาแมวไว้แน่น ข้าวหอมเดินไปหาน้ำในตู้เย็นเล็ก เสิร์ฟใส่แก้วให้ พร้อมยิ้มให้เด็กน้อย ขณะนั้นเอง อาคินเปิดประตูเข้ามา เขาชะงัก เมื่อเห็นข้าวหอมนั่งยองๆอยู่ข้างลูกชาย มือจับแก้วน้ำ ดวงตาอ่อนโยน คุณ ขอโทษค่ะ แค่ได้ยินเสียงน้องเรียก เขาไม่ได้ตำหนิอย่างที่เธอคิด กลับกัน เขานิ่งไป แล้วพูดเสียงเบา ขอบคุณ เป็นคำที่เธอไม่คาดหวังจะได้ยินจากปากของเขาเลยสักนิด หลังจากนั้นข้าวหอมเดินออกจากตึกอย่างอ่อนล้า แต่ใจกลับรู้สึกอุ่นอย่างแปลกประหลาด เธอยิ้มเล็กๆ ขณะมองขึ้นไปยังห้องชั้นบนสุดของอาคาร บางที ท่านประธานอาจไม่ได้เย็นชาอย่างที่ใครว่า เขาแค่เจ็บ และยังไม่เปิดใจให้ใครเท่านั้นเอง และเธอเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่า แววตาของเด็กชายตัวน้อย กับคำว่า พี่ข้าวหอม ที่เปล่งออกมานั้น มันสะกิดใจเธอได้ลึกขนาดไหน เช้าวันใหม่ข้าวหอมรีบขึ้นลิฟต์ด้วยท่าทีเร่งรีบ ในมือมีขนมปังปิ้ง กับขวดนมกล่องเล็กๆ ที่เธอเผื่อไว้ให้น้องพีค เผื่อวันนี้ไม่มีพี่เลี้ยง เธอบ่นเบาๆ พลางแอบอมยิ้ม เธอเริ่มชินกับงาน และกับเขา อาชินนั่งเซ็นเอกสารโดยไม่เงยหน้า แต่แล้วก็ถามขึ้น คุณกินข้าวเช้ามาหรือยัง คะ ข้าวหอมเงยหน้าขึ้นมองอย่างงงๆ กินค่ะ ขอบคุณที่ถาม ไม่มีคำพูดต่อจากเขา มีเพียงเสียงกระแอมเบาๆ กับมือที่วางปากกาลงช้าๆ เธอไม่รู้เลยว่า แค่ประโยคเดียวของเขา เป็นการถามไถ่ครั้งแรกที่หลุดจากความเย็นชาในรอบหลายปี ช่วงพักกลางวัน ข้าวหอมแวะซื้อแซนด์วิชกลับมาให้ตนเองหนึ่งชิ้น และอีกหนึ่งชิ้นเผื่อบางคน เธอวางมันไว้บนโต๊ะของอาคิน วันนี้ไม่มีประชุมเที่ยง ฉันเลยซื้อเผื่อค่ะ ไม่ต้องทานก็ได้นะคะ เธอกำลังจะเดินออกจากห้อง แต่เสียงทุ้มต่ำกลับดังขึ้น ขอบคุณ ข้าวหอมหันกลับไป เขาหยิบแซนด์วิชขึ้นพอดี มันเป็นช่วงเวลาสั้นๆ ที่เธอไม่อาจลืมได้ ชายผู้ไม่เคยยิ้ม ยอมรับน้ำใจเล็กๆของเธอ ช่วงบ่าย มีสายเข้าด่วนจากโรงเรียนอนุบาลของน้องพีค เด็กมีไข้สูง พ่อแม่หรือผู้ปกครองต้องมารับด่วน อาคินขมวดคิ้วทันที มือจับโทรศัพท์แน่น ข้าวหอมสังเกตสีหน้าเขา แล้วอาสาโดยไม่คิด ให้ฉันไปด้วยไหมคะ เขามองเธอเงียบๆ2 วินาที ก่อนจะพยักหน้าเพียงเล็กน้อย ในรถยนต์หรูข้าวหอมนั่งข้างคนขับ เงียบทั้งคัน คุณเคยมีลูกไหม อาคินถามแบบไม่ทันตั้งตัว ยังค่ะ แต่ฉันเคยช่วยเลี้ยงหลาน แม่เป็นพยาบาล ฉันเลยคุ้นกับเด็กๆ เธอยิ้มบางๆขณะตอบ คุณดูเข้าใจพีคดีนะ เขาเอ่ยเบาๆ คล้ายพูดกับตัวเอง น้องพีคนอนซมอยู่บนเตียง ผิวแก้มแดงเรื่อเพราะไข้ อคินนั่งข้างเตียง จับมือลูกไว้แน่น ดวงตาแดงเล็กน้อย นี่คืออีกด้านที่ข้าวหอมไม่เคยเห็นมาก่อน หนูจะไม่เป็นไรนะพีค ป๊าบ๊าอยู่นี่ เขากระซิบพร้อมก้มจูบหน้าผากลูก ข้าวหอมยืนอยู่ข้างหลังเงียบๆ รู้สึกเหมือนใจถูกแตะเบาๆ เธอไม่เคยเห็นผู้ชายคนไหนดูทั้งแข็งแรงและเปราะบางในเวลาเดียวกัน ค่ำวันนั้นข้าวหอมอาสาขับรถพาทั้งสองกลับบ้าน น้องพีคหลัดอยู่เบาะหลัง มือเล็กๆยังจับตุ๊กตาแมวไว้ไม่ปล่อย ขอบคุณที่ไปกับผมวันนี้ เขาพูดเบาๆ ไม่มองหน้าเธอ ยินดีค่ะ ฉันเต็มใจช่วยเสมอ เธอยิ้มและหันไปมองกระจกหลัง เห็นเด็กชายคนหนึ่งที่น่ารักคนหนึ่ง กับผู้เป็นพ่อที่กำลังพยายามจะอ่อนโยนอีกครั้ง หัวใจของเธออุ่นวาบขึ้นมาอย่างประหลาด บางที ฉันอาจไม่ได้แค่ทำงานที่นี่ แต่หัวใจฉันกำลังเริ่มผูกพันกับครอบครัวนี้เข้าแล้ว ในตอนนี้ ความสัมพันธ์ระหว่างข้าวหอมกับน้องพีคจะลึกซึ้งขึ้น และอาคินจะเริ่มรู้ตัวว่าเธอเริ่มเข้ามาอยู่ในชีวิตมากกว่าที่คิด ความผูกพันที่อบอุ่น แต่ซ่อนความอ่อนไหวไว้ในเงียบ เริ่มเคลื่อนไหวแล้ว ข้าวหอมหิ้วถุงขนมมาอีกครั้ง พร้อมนมกล่องรสกล้วย เธอวางไว้ที่โต๊ะทำงานของท่านประธานตามปกติ เช้านี้ไม่มีประชุมค่ะ แต่มีคอกับลูกค้าเกาหลีตอน 11 โมงนะคะ อืม เขาเงยหน้าขึ้นพยักหน้ารับ แต่ครั้งนี้สายตานั้นดูนุ่มขึ้นกว่าเดิมนิดหนึ่ง ข้าวหอมหันหลังจะกลับไปทำงาน แต่คำพูดที่ไม่คาดคิดก็ทำให้เธอชะงัก เมื่อวาน คุณใจเย็นกับพีคมาก ผมไม่ได้เห็นแบบนั้นจากใครมานานแล้ว เธอยิ้มบางๆ และตอบกลับด้วยน้ำเสียงอบอุ่น เพราะเด็กไม่ใช่คนผิดค่ะ เขาแค่ต้องการคนที่อยู่ข้างเขาในวันที่ไม่สบาย อคินส่งข้อความถึงข้าวหอมในบ่ายวันเสาร์ น้องพีคอยากไปสวนสัตว์ แต่ผมไม่แน่ใจว่าควรพาไปยังไงดี พี่เลี้ยงไม่ว่าง ให้ฉันไปด้วยไหมคะ เธอตอบโดยไม่ลังเล เขาตอบเพียงแค่ ขอบคุณ ในสวนสัตว์ เสียงหัวเราะที่ไม่เคยได้ยิน น้องพีควิ่งไปดูยีราฟ แล้วหันกลับมาหัวเราะเสียงใส พี่ข้าวหอมดูสิ มันตัวสูงกว่าป๊าป๊าอีก จริงด้วย สูงจนต้องเงยคอจนเมื่อยเลยเนาะ เธอหัวเราะไปด้วย ขณะเดินจูงมือน้องพีค ส่วนอีกมือก็หิ้วเป้เล็กๆ อคินยืนมองภาพตรงหน้าเงียบๆ หัวใจเขาสั่นไหวเบาๆ เขาไม่ได้สนใจสัตว์ตรงหน้าเลยด้วยซ้ำ เขามองแต่ผู้หญิงคนนั้นที่มีรอยยิ้มอบอุ่นอยู่ข้างลูกของเขา บนรถระหว่างทางกลับ ข้าวหอมนั่งข้างหลังกับน้องพีคที่หลับไปแล้ว เธอเงียบเพราะกลัวรบกวนเวลาพ่อลูก แต่แล้วอาคินพูดขึ้น คุณรู้ไหม พีคไม่เคยยิ้มแบบนั้นตั้งแต่แม่เขาเสีย เสียงของเขาเบาลง คล้ายกับจะหายใจไม่ออก ผมไม่เคยคิดว่าจะได้ยินเสียงหัวเราะของลูก ดังขนาดนี้อีก ข้าวหอมสบตาเขาผ่านกระจกมองหลัง น้ำเสียงไทยนุ่มนวล เด็กๆจำความสุขได้เสมอค่ะ แค่ต้องมีใครสักคนพาเขากลับไปเจอมันอีกครั้ง ถึงหน้าคอนโดของเขา เธอกำลังจะเปิดประตูลงจากรถ แต่เขารั้งไว้ คุณข้าวหอม เสียงเขานุ่มและจริงจัง คุณไม่ใช่แค่เลขาของผมอีกต่อไปแล้วนะ ข้าวหอมชะงัก เธอเงยหน้ามองเขา สายตานั้นสั่นไหว แล้วฉันเป็นอะไรคะ เธอถามเสียงเบา เขาไม่ตอบ มีเพียงแววตาลึกซึ้ง กับสายตาที่มองเธอเหมือนคนที่กำลังกลัวจะรู้สึกมากเกินไป เธอเริ่มกลายเป็นคนที่ผมอยากรักษาไว้ แต่ผมเองก็กลัวเหลือเกินที่จะเสียเธออีกเหมือนในอดีต เขาคิดในใจแต่ยังไม่กล้าพูดออกไป
ข้าวหอมมาทำงานแต่เช้าเหมือนเคย แต่ท่าทางของอคินกลับเย็นลงกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด เขาไม่ทัก ไม่สบตา และตอบคำถามเพียงสั้นๆ ท่านประธานคะ จะให้ฉันเตรียมเอกสารประชุมเช้าวันพฤหัสไหมคะ ไม่ต้อง ผมจัดการเอง น้ำเสียงของเขาเรียบเฉย แต่ไม่เหมือนทุกวัน ข้าวหอมหยุดนิ่ง หัวใจสะดุด เหมือนเขาพยายามตั้งกำแพงขึ้นมาอีกครั้ง ข้าวหอมเดินผ่านหน้าห้องผู้บริหารตอนค่ำได้ยินเสียงพูดคุยเบาๆจากข้างใน เป็นเสียงของอคินกับผู้หญิงคนหนึ่ง อคิน ฉันไม่เข้าใจเลย ทำไมถึงปล่อยให้เลขาเข้ามายุ่งกับลูกเราได้ขนาดนั้น เธอไม่ใช่แม่ของพีค เธอไม่มีสิทธิ์ทำแบบนั้น เสียงนั้นคมและเย็นเยียบ หัวใจข้าวหอมตกไปอยู่ที่พื้น ลูกเราเหรอ เธอพึมพำกับตัวเองเบาๆ มือสั่นขณะเดินหันหลังกลับ โดยไม่ทันได้ยินเสียงของอคินที่ตามหลังมา เม เราเลิกกันนานแล้ว อย่าทำให้พีคสับสนอีกเลย คืนนั้นข้าวหอมกลับห้องด้วยหัวใจหนักอึ้ง เธอจ้องโทรศัพท์ที่หน้าจอว่างเปล่า อยากพิมพ์อะไรบางอย่างถึงเขา แต่ไม่กล้า ในขณะเดียวกัน อคินยืนพิงผนังในห้องมืดๆ พีคหลับไปแล้ว เขาไถมือถือเลื่อนไปยังรายชื่อที่ขึ้นต้นว่าข้าวหอม แต่ไม่กล้ากดโทรออก ผมทำอะไรลงไปวะ เขาคิดในใจ แล้วหลับตาลง แววตาเต็มไปด้วยความสับสน เช้าวันใหม่มาถึง โต๊ะทำงานของข้าวหอมว่างเปล่า บนโต๊ะมีแค่กล่องอาหารเล็กๆ ที่เคยเตรียมให้น้องพีคและกระดาษโน้ต ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะคะ ฉันไม่อยากเป็นคนที่ทำให้ใครลำบากใจ ข้าวหอม อาคินยืนอยู่หน้ากระดาษใบนั้น ใจเต้นแรงอย่างหาคำอธิบายไม่ได้ ความว่างเปล่าในห้องทำงานตอนนี้ เงียบจนเขาได้ยินแม้แต่เสียงเต้นของหัวใจตัวเอง คุณหนีผมไปแบบนี้ไม่ได้ เย็นวันนั้น อาคินไปรับลูกชายจากโรงเรียน น้องพีคกอดตุ๊กตาแมวไว้แน่น ก่อนถามเสียงเบา ป๊าป๊า พี่ข้าวหอมหายไปไหนครับ หนูอยากให้พี่เขากลับมาเหรอครับ เด็กชายพยักหน้ารัวๆ อยากครับ พี่ข้าวหอมทำให้หนูฝันดี อคินหลุบตาลง หัวใจแน่น บางทีเขาควรยอมรับเสียทีว่า ผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่แค่เลขาอีกต่อไป แต่คือความสุขที่ครอบครัวนี้กำลังจะเสียไป ถ้าคุณไม่อยู่ตรงนี้อีก ครอบครัวของผมมันไม่สมบูรณ์
ข้าวหอมหายไปแล้ว3 วัน ไม่มีข้อความ ไม่มีโทรกลับ ไม่ตอบอีเมล อคินนั่งในห้องทำงาน มองโต๊ะเลขาว่างเปล่า น้องพีคเงียบลงทุกวัน เขาเห็นลูกชายวาดรูปพี่ข้าวหอม แล้วเอาไปแอบไว้ใต้หมอน นี่มันไม่ใช่แค่ความรู้สึกชั่วคราว แต่เธอคือคนที่พีครัก และคือคนที่ผมรัก อคินเริ่มสั่งให้เลขาฝ่ายบุคคลเช็คประวัติเธอ จนรู้ว่าเธออาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆ แถวชานเมือง เขาไม่รอช้า รีบขับรถไปเองทันทีในค่ำวันศุกร์ฝนตก ข้าวหอมตกใจมากเมื่อเปิดประตูมาเจอเขาในสภาพเปียกฝน ใบหน้าเคยเย็นชานั้น กลับดูอ่อนล้า และเต็มไปด้วยความจริงใจ คุณมาทำไมคะ เธอถามเบาๆ ผมมาขอโทษ และมาขอคุณกลับไป
กลับไปเป็นเลขาหรอคะ เธอยิ้มน้อยๆ เสียงสั่น เขาส่ายหน้า กลับไปเป็นแม่ของพีค และเป็นคนที่ผมรัก ผมเคยกลัวความรัก เพราะมันเคยพรากคนที่ผมรักไป แต่คุณทำให้ผมรู้ว่า ความรักไม่ใช่ความสูญเสียเสมอไป บางครั้งมันคือการได้เริ่มใหม่ ข้าวหอมหยุดนิ่ง น้ำตาไหลอย่างห้ามไม่อยู่ ฉันก็รักพวกคุณ ทั้งสองคน แต่ฉันไม่แน่ใจว่าฉันควรอยู่ในชีวิตของคุณหรือเปล่า เขาเดินเข้ามาจับมือเธอแน่น คุณไม่ควรอยู่ แต่คุณต้องอยู่ เพราะที่ของคุณ อยู่ตรงนี้ 2 เดือนผ่านไปในงานวันเกิดน้องพีคที่จัดเล็กๆ ภายในบ้าน ข้าวหอมช่วยจัดเค้กหัวเราะอยู่ข้างลูกชายอย่างเป็นธรรมชาติ อคินเดินเข้ามาตรงหน้าเธอ พร้อมกล่องแหวนในมือ เล็กๆ ที่ยื่นให้น้องพีค พีคช่วยป๊าป๊าถามพี่ข้าวหอมให้หน่อยได้ไหมครับ เด็กชายยิ้มกว้าง วิ่งไปยื่นแหวนให้เธอ พี่ข้าวหอม มาอยู่กับเราไปตลอดเลยได้ไหมครับ เธออึ้ง น้ำตาร่วงทันที ขณะที่อคินเดินเข้ามาสวมแหวนให้เธอเอง พร้อมคำพูดสุดเรียบง่ายแต่หนักแน่น แต่งงานกับผมนะ อยู่กับผม อยู่กับพีค เป็นครอบครัวของเราจริง ๆ ได้ไหม ในที่สุดข้าวหอมก็ได้กลับไปยืนในที่ของเธอ ในบ้านหลังเล็กที่อบอุ่น มีเสียงหัวเราะของเด็กชาย และมีผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่เคยยิ้ม แต่ยิ้มได้เพราะเธอ ความรักที่แท้จริงไม่ใช่การตามหาคนที่ perfect แต่คือการสร้างบ้านเล็กๆ ร่วมกัน แม้เราไม่เคยคิดว่าจะมีมันได้อีก